สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากสาขาการประกันภัยและการจัดการความเสี่ยงค่ะ ชื่อนางสาวกันทิมาอินทรชนะค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทธนชาติโบรกเกอร์ ตำแหน่ง marketing ค่ะ
ครับผมชื่อนายคณินพิสิทธิ์มีพร้อมครับ จบจาก โรงเรียนย่านตะขาวรัฐชนุปถัมภ์จังหวัดตรังครับตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทวิริยะสำนักงานใหญ่ฝ่ายประกันภัยมอเตอร์แผนกอัตราเบี้ยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายวรกิจสัมมโนครับผมจบจากโรงเรียนสภาราชินี2ครับ ปัจจุบันทำตำแหน่งเจ้าที่การตลาดสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ครับผมหับนครศรีธรรมราชครับ
ครับผม ทำไมน้องถึงเลือกเรียนสาขาประกันภัยครับ
เพราะว่าปัจจุบันการประกันภัยกำลังเจริญเติบโตในตลาดค่ะ และเป็นที่ต้องการในสังคมค่ะ
ก็ อย่างที่รู้กันครับว่าก็คือ การประกันภัยเนี่ยมันมีมานานแล้ว แล้วก็การประกันภัยเนี่ยเป็นที่แพร่หลายนั้น คิดว่าเลือกสาขาอะไรก็ได้ที่เราสามารถจบแล้วเรามีงานการทำสาขาการประกันภัยเป็นสาขาที่ แม้จะมีคนน้อยแต่ว่ามันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของบุคลากรที่ลงไป ที่จบมาแล้วมีงานทำครับพี่
ก็ที่เลือกเรียนสาขาการประกันภัยนะครับเพราะว่าสาขาการประกันภัยมีความก้าวหน้าในอาชีพแล้วก็การงานที่ดีครับแล้วก็มีความต้องการในสังคมตอนนี้ครับผม
คิดว่าสาขาที่เราเรียนอยู่ตอนนี้นะครับผม ประกันภัยเนี่ยมันเด่นมันดีกว่าที่อื่นยังไงครับ
เพราะว่าเราเป็นสายตรงเลยค่ะ การประกันภัยและการจัดการความเสี่ยง สายนี้จบโดยตรงแล้วก็บริษัทจะพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
ก็เสริมต่อจากเพื่อนครับก็อย่างที่รู้กันว่า สาขาเราเนี่ยเป็นสาขาที่ค่อนข้างจะเน้นหนักในเรื่องของการประกันภัยฉะนั้นวิชาภาคการประกันภัยเราจึงเข้มข้นกว่าสาขาอื่นอันเรามั่นใจเลยครับว่าสิ่งที่เราจบมาเราสามารถช่วยองค์กรการประกันภัยให้พัฒนาเจริญไปได้ครับผม
อยากให้น้องๆนะครับช่วยเล่าความเป็นอยู่ตอนเรียนนะฮะเรียนที่มอตรังเรียนที่สาขาการประกันภัยเนี่ย เรียนเป็นยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากใครก่อนโอเค
ครับผม ก็เรียนเป็นไงมั่งก็คือเรียนก็ เรียนหนักพอสมควรครับสาขานี้ก็ในแต่ละหลักสูตรแต่ละวิชาก็ อาจารย์ก็เข้มงวด ทุกรายวิชาครับเพราะอาจารย์ให้ความสำคัญกับ นักศึกษาทุกคนครับอันนี้คือเราเรียนกันในกลุ่มน้อยอะครับอาจารย์เลยแบบว่าให้ความสำคัญ กับทุกคนครับ อาจารย์ก็เข้มงวดเป็นพิเศษครับผม
ค่ะสาขานี้นะคะก็จะเน้นการคำนวณเป็นพิเศษค่ะจะทำให้แบบเราก็ตอนแรกเราก็สับสนนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ประสบการณ์ตอนเรียนที่นี่ก็คือประสบการณ์ที่แน่ก็คือการเรียนในรู้ในเรื่องของวิชาการประกันภัย ก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่รู้เลยว่าการประกันภัยคืออะไรแต่ว่าพอมาเรียนนี้เรารู้และก็นำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้กับองค์กรธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นครับประสบการณ์ที่ได้ก็ การเรียนเพื่อนสังคม ซึ่งเป็นสิ่งที่คิดว่ามออื่นก็น่าจะไม่มีอย่างนี้หรือว่าอาจจะมีน้อยกว่านี้เราบอกเลยว่าสาขาประกันภัยเราเนี่ยเป็นสาขาที่เยี่ยมที่สุด เป็นหลัก
แล้วทั้งสามคนนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ นอกจากการเรียนแล้ว
ก็อย่างผมก็จะเป็นในเน้นหนักในเรื่องของศิลปะครับผมก็จะช่วยสร้างซุ้มกับเพื่อนๆนี่นะครับ
ครับ
ค่ะก็มีถือพานไหว้ครูค่ะแล้วก็เกี่ยวกับกิจกรรมรับน้องช่วยงานสาขาค่ะ
ครับ แล้วน้อง
ครับผมชอบเล่นกีฬาครับเล่นชอบชวนเพื่อนเล่นปิงปองครับผม
แล้วน้องคิดว่าน้องไอการเรียนสาขาเนี่ยครับที่เรียนมาเรียนที่นี่ครับน้องสามารถ นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าการดำเนินชีวิตหรือว่าในชีวิตการทำงานของน้องยังไงได้บ้างครับ
ค่ะก็เหมือนการประกันภัยนะคะก็จะเน้นคำนวณใช่ไหมคะแล้วก็ในการทำงานของหนูก็จะมีเกี่ยวกับการใช้สูตรการใช้อัตราเบี้ยประกันภัยเกี่ยวกับการเรียนการตลาดทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันเราจึงประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ครับการประกันภัยคืออะไรก็คือการประกันความเสี่ยงวันสิ่งที่เรามาประยุกต์ใช้ก็คือ เราสามารถบอกญาติบอกคนทั่วทั้งหลายที่ไม่รู้เกี่ยวข้องกับประกันภัยได้ว่า สิ่งที่คุณซื้อสิ่งที่คุณกำลังจะประกันอยู่นั้นมันดีจริงหรือเปล่า เราสามารถตอบโจทย์ ทุกคนที่เข้ามาถามเราที่เข้ามาปรึกษาเราในเรื่องนี้ได้ครับ
ครับผม
ก็ได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาครับในการทำงานครับผมตั้งแต่ ในวิชาสายตรงอะครับทุกๆวิชาคือสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทุกรายวิชาเลยครับผมในชีวิตจริง ครับ
ครับผมและทีนี้คำถามสุดท้ายพี่น้ำอยากให้น้องเนี่ยช่วยเชิญชวนน้องๆชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าน้องๆที่กำลังจะจบชั้นม.6 เนี่ยมาศึกษาต่อที่นี่หน่อยหรือว่าจะเป็นสาขาการประกันภัยหรือว่าสาขาใดๆก็ตามในคณะพาณิชยศาสตร์ครับ
ค่ะขอเชิญน้องๆทุกคนนะคะมาเรียนที่มอตรังนะคะคณะพาณิชยศาสตร์และการจัดการสาขาการประกันภัยและการจัดการความเสี่ยงไม่ใช่การขายประกันนะคะจะมีมากมากกว่านั้นและจะมีงานที่รองรับเพื่อน้องๆทุกคนเลยค่ะ
ก็ขอเน้นย้ำอีกทีครับสาขาประกันไม่ได้จบมาขายประกันอย่างเดียวเรามีงานอื่นๆให้ทำอีกเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพิจารณารับประกันภัย ฝ่ายรับโบรกเกอร์หรือว่าเป็นในงานส่วนขององค์กรอื่นที่ธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการคำนวณเรามีทั้งวิชาบัญชี วิชาเทคโนโลยี วิชาอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับองค์กรธุรกิจวิชาการจัดการซึ่งวิชาตอนนี้มันเป็นวิชาที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ไปต่อยอดให้กับน้องๆที่เข้ามา เรียนต่อนี้ไปเรียนต่อป.โทหรือไปทำงานอื่นๆต่างๆขอย้ำอีกทีว่าสาขาประกันจบมาไม่ได้ขายประกันพวกพี่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ขายประกันเลยพี่เองทำงานอัตราเบี้ยอยู่บริษัทวิริยะประกันภัย แล้วเพื่อนก็คือทำงาน
ธนชาติโบรกเกอร์ค่ะ
ธนาชาติครับผมธนาคารธนาชาติเลย
เราล้วนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำงานขายกันโดยตรงแต่เราทำงานขายแรงขายความคิดกันมากกว่าสิ่งเนี้ย สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังลังเลสำหรับการ จะศึกษาว่าประกันดีไหมประกันดีไหม สาขาอื่นเขาจบกันเป็นหลักร้อย เป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นมีงานรองรับเท่าไหร่แต่สาขาประกันเราจบแค่หลักสิบแต่คุณมีงานทำ ชัวร์คุณมีเงินเดือนที่บวกเพิ่มกันไปขึ้นไปอีก ตามแต่องค์กรยิ่งคุณทำงานใหญ่ๆเขายิ่งต้องการคุณ เพราะฉะนั้น เปลี่ยนทัศนคติลองคิดว่าสาขาประกันมันไม่ใช่ทำงานขายประกันอย่างเดียวอย่าให้น้องๆถ้าเกิดน้องๆคิดว่าทางบ้านฐานะไม่ดี ต้องการทำงาน จบมาทำงานมีงานทำไวๆพี่ว่า สาขาประกันเนี่ยน่าจะตอบโจทย์น้องๆได้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ